นิทานเรื่อง ปลาน้อยกับทะเลกว้าง ณ มุมหนึ่งของโลกที่เงียบสงบ มีทะเลสีฟ้ากว้างสุดลูกหูลูกตา ภายใต้ผืนน้ำนั้น มีปลาน้อยตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในอ่าวเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยโขดหินสูง มันชื่อว่า นีโมน้อย นีโมน้อยเป็นปลาตัวจิ๋ว ลำตัวสีเงินระยิบระยับ ชอบว่ายเล่นกับฟองอากาศ และชอบฟังเรื่องเล่าจากปลาแก่ ชื่อคุณตาปลาใบไม้ วันหนึ่ง หลังจากพระอาทิตย์ตก นีโมน้อยมองออกไปทางทะเลกว้าง ที่แสงจันทร์สะท้อนอยู่บนผิวน้ำ คุณตาปลาใบไม้ครับ นอกทะเลกว้างนั้นมีอะไรเหรอครับ อ๋อ ที่นั่นนะเหรอหลาน มันคือโลกกว้าง ที่มีทั้งสิ่งสวยงามและอันตราย แล้วผมจะไปได้ไหมครับ ผมอยากเห็นมันด้วยตาตัวเอง คุณตาหัวเราะเบาๆ ถ้าเจ้ากล้า เจ้าก็ไปได้ แต่ต้องรู้จักหัวใจของตัวเองก่อนนะ คืนนั้น นีโม่น้อยนอนไม่หลับเลย หัวใจของมันเต็มไปด้วยคำว่า อยากรู้ อยากเห็น อยากลอง เช้าวันต่อมา คลื่นซัดเบาๆเข้ามาในอ่าว ปลาน้อยมองเพื่อนๆที่กำลังว่ายวนอยู่รอบๆ มันพูดกับตัวเองว่า ทุกคนที่นี่ปลอดภัยดี แต่ถ้าผมอยากเห็นโลกกว้าง ผมก็ต้องกล้าออกไป เพื่อนปลาหลายตัวหัวเราะ ฮ่า เจ้าจะไปทะเลกว้างหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวแค่นี้ คลื่นลูกเดียวก็ปลิวแล้ว แต่นีโม่น้อยไม่ตอบอะไร มันแค่มองออกไปยังเส้นขอบฟ้า ที่แสงแดดส่องระยิบระยับ ผมจะไป มันพูดกับตัวเองเบาๆ คลื่นพาปลาน้อยออกจากอ่าว จากน้ำตื้นที่อุ่นไปสู่น้ำลึกที่เย็น มันเจอปลาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ปลาสีรุ้ง ปลาหมึกที่เต้นระบำ และฝูงปลานับพันว่ายเรียงเป็นแถว โลกใหม่นี้กว้างใหญ่จนมันแทบหายใจไม่ทัน แต่ทุกครั้งที่กลัว มันจะคิดถึงคำของคุณตาปลาใบไม้ จำไว้นะหลาน โลกใบนี้ใหญ่ก็จริง แต่หัวใจเจ้าก็ใหญ่พอจะว่ายไปได้เหมือนกัน วันหนึ่ง ทะเลที่เคยสงบกลับกลายเป็นคลื่นยักษ์ นีโม่น้อยถูกพัดวนไปชนปะการัง แขนครีบถลอก มันหลบอยู่ใต้ซากเรือเก่า ร่างกายสั่นเทา ผมไม่น่ามาเลย ผมคิดผิดหรือเปล่านะ เสียงในหัวเต็มไปด้วยความกลัว แต่แล้วแสงวาบจากหอยมุกข้างๆก็ส่องออกมา ในหอยนั้นมีหินรูปดาวเปล่งแสงอ่อนๆ อย่ายอมแพ้นะเจ้าปลาน้อย โลกนี้กว้าง เพราะมันให้โอกาสเราเรียนรู้ ไม่ใช่เพราะมันจะกลืนเรา เสียงอบอุ่นนั้นเหมือนมาจากข้างในใจ นีโม่น้อยจึงกัดฟันลุกขึ้นอีกครั้ง ว่ายทวนคลื่นจนพ้นพายุออกมาได้ หลังจากพายุสงบ นีโม่น้อยหลงไปในแนวปะการังที่สวยงามที่สุดในทะเล ที่นั่นมีปลานับร้อยชนิด สีสันสดใสราวกับท้องฟ้าในน้ำ มันได้พบปลากระเบนยักษ์ผู้ใจดี เจ้ามาจากไหน ตัวแค่นี้แต่กล้ามาได้ไกลขนาดนี้หรอ นีโม่น้อยตอบด้วยรอยยิ้ม ผมอยากเห็นโลกกว้างครับ ปลากระเบนหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นเจ้าก็เห็นแล้วสิ โลกนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหน แต่มันอยู่ในใจที่กล้าฝันของเจ้า นีโม่น้อยว่ายกลับมาที่อ่าวเล็กๆของมัน เพื่อนๆต่างตกใจที่เห็นมันกลับมา เจ้าทำได้จริงๆหรอ ได้สิ นีโม่น้อยยิ้ม ผมเห็นทะเลที่ไม่มีวันจบ กับตัวเองที่ไม่กลัวอีกต่อไป คุณตาปลาใบไม้ยิ้มอย่างภูมิใจ เห็นไหมหลานเอ๋ย โลกไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก แต่หัวใจเจ้าต่างหากที่โตขึ้น บางครั้ง การออกเดินทางอาจไม่ได้ทำให้เราเจอสิ่งใหม่เสมอไป แต่อย่างน้อยมันจะทำให้เราเจอตัวเราที่กล้าฝัน และกล้าเริ่มต้นอีกครั้ง โลกอาจกว้างใหญ่ แต่หัวใจของคนที่กล้าฝัน กว้างกว่าเสมอ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้น เพราะทุกฝันที่ยิ่งใหญ่ ล้วนเริ่มจากก้าวเล็กๆ ใต้น้ำของปลาตัวหนึ่ง